สวัสดีครับ ผมวรภัทร ภู่เจริญนะครับ เรามาสู่ในหลักสูตรเกษียณคลาส วันนี้มาในบทเรียนที่ชื่อว่าดูแลสุขภาพใจให้แฮปปี้ในทุกวันเลย ก็ตัวเองก็เกษียณแล้วนะครับ ก็ดีใจที่มาเกษียณตรงนี้ ถ้าเรามาดู ร่างกายตัวเราตอนนี้ มันเปลี่ยนไปนะ แต่เผอิญเราอาจจะทำงานยุ่งๆ เราอาจจะวุ่นวาย ถ้าใจเราเข้มแข็งนะครับ บางครั้งมันก็ไปช่วยรักษาร่างกายได้ ทีนี้สุขภาพใจจึงสำคัญมากๆเลยนะ ที่ใจเรามีปัญหาเนี่ยเพราะเราคิดมาก ความคิดนี่นะฮะตัวร้ายเลย ความคิดที่เราเป็นติดลบหรือเป็นติดบวกเนี่ย แต่เราไม่เคยเห็นความคิด คนที่เพิ่งเกษียณใหม่ๆเนี่ย มันยังปรับตัวไม่ได้นะฮะ60 กว่าๆเนี่ยยังไม่รู้ตัวเองว่าเกษียณนะ บางทีอารมณ์มันแปรปรวน บางทีมันไม่เข้าใจว่าทำไมมัน เฮ้ยทำอะไรมันช้าลงอ่ะ เฮ้ยทำไมมันป่วยตรงนั้นมันป่วยตรงเนี้ย พอร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปมากๆเนี่ยมันมีผลต่อใจทันทีเลยสำหรับคนที่ยังไม่เกษียณใน50 กว่าเนี่ยมาดูหลักสูตรนี้แล้วเนี่ยคุณฝึกใจคุณให้เข้มแข็งตั้งแต่แรกเนี่ยร่างกายกลับดีขึ้นนะ คนบางคน60 กว่าเขาฟิตกว่าเด็กหนุ่มๆก็มีนะครับ